สวัสดีครับ พวกเราซูโม่ทริคนะครับ วันนี้พวกเราจะมาแนะนำวิธีการประหยัดน้ำง่ายๆนะครับ เพียง สิบ วิธีที่เราสามารถทำตามได้ง่ายๆนะครับ เชิญดูกันได้เลยครับ
ทดสอบการรั่วซึมของอุปกรณ์ใช้น้ำภายในบ้านอย่างสม่ำเสมอนะคะ เพื่อนๆเนี่ยควรหมั่นตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นโถสุขภัณฑ์นะคะ หรือว่าจุดก๊อกน้ำต่างๆภายในบ้านอย่างสม่ำเสมอค่ะ
แต่ว่าเรามีอีกวิธีหนึ่งนี่ครับน้องป้อนที่สามารถทดสอบได้และเราทำตามได้ด้วยนี่ครับ
ใช่ค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ เพื่อนๆเนี่ยมีสีผสมอาหารหรือว่าสีอะไรก็ได้นะคะ ใช้ได้หมดเลย จากนั้นนะคะให้หยดลงไปบริเวณโถชักโครกนะคะ แต่เป็นถังเก็บน้ำด้านหลังนะคะ จากนั้นเนี่ยทิ้งไว้สักพัก เมื่อเรามาดูนะคะ หากมีสีน้ำรั่วซึมออกมานะคะ นั่นแปลว่าโถสุขภัณฑ์นะคะ มีการรั่วซึมค่ะ ควรรีบซ่อมแซมโดยด่วนเลยค่ะ
ใช้ฝักบัวประหยัดน้ำได้มากกว่าที่คุณคิดนะครับ ระหว่างที่เราอาบน้ำนะครับ เราอาบน้ำสระผมใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้ขันอาบน้ำเนี่ย เราจะใช้ขันในการอาบน้ำค่อนข้างที่จะมากหลายขัน แต่ว่าถ้าเราใช้ฝักบัวที่มีรูขนาดเล็ก เราสามารถประหยัดได้ทั้งน้ำและเวลาเลยนะครับ
อืม ใช้แก้วรองน้ำเวลาแปรงฟัน ในขณะที่เราแปรงฟันนะคะ ควรใช้แก้วรองน้ำไว้สำหรับบ้วนปากหรือว่าล้างปาก ไม่ควรเปิดจากก๊อกน้ำทิ้งไว้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมากค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะจะช่วยให้ประหยัดน้ำไปได้ ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรต่อครั้งเลยค่ะ
รดน้ำต้นไม้ด้วยน้ำซักล้างนะครับ บ้านไหนที่มีพืชผักสวนครัวนะครับ เราสามารถใช้น้ำนะครับ ที่เหลือจากการล้างจานหรือว่าล้างรถนะครับ สามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ได้ เพราะอะไรเราถึงไม่ควรรดน้ำระหว่างตอนที่แดดจัดครับน้องป้อน
เพราะว่าการรดน้ำในช่วงนี้นะคะ จะต้องใช้น้ำเนี่ยมากกว่าปกติค่ะ เพื่อให้ดินเนี่ยคลายร้อนค่ะ ลองน้ำใส่ถังเสมอนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องการใช้น้ำล้างผักล้างผลไม้หรือว่าถูพื้นถูบ้านนะคะ หรือว่าล้างจานล้างรถเนี่ยเพื่อนๆไม่ควรฉีดจากก๊อกน้ำโดยตรงนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้สิ้นเปลืองน้ำมากค่ะ แล้วก็ควรหาถังเนี่ยมาลองน้ำไว้ใช้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นการล้างรถค่ะ การล้างรถเนี่ยเราควรราดน้ำนะคะ จากข้างบนลงข้างล่างนะคะ เพราะว่าน้ำจากด้านบนเนี่ยจะได้ไหลล้างด้านล่างไปด้วย ซึ่งวิธีนี้นะคะจะช่วยให้ประหยัดทั้งน้ำแล้วก็เวลาแล้วก็รถสะอาดมากยิ่งขึ้นค่ะ
รินน้ำดื่มให้พอดีนะครับ เราควรรินน้ำดื่มให้พอดีในการดื่มนะครับ หรือว่าถ้าเราดื่มน้ำไม่หมดนะครับ เราควรที่จะเอาน้ำที่เหลือนะครับ ไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะครับ สามารถเป็นวิธีประหยัดน้ำได้อีกวิธีหนึ่งเลยครับ
ซักผ้าครั้งละมากๆ ในการซักผ้านะคะ เพื่อนๆเนี่ยไม่ควรซักผ้าแบบขยักขย่อน ทีละตัวสองตัว ทีละชุดสองชุด หรือว่าซักทุกวัน เพราะว่าการซักผ้าในครั้งหนึ่งเนี่ยใช้ปริมาณน้ำเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยควรจะรวบผ้านะคะ ซักในครั้งเดียวหรือว่าภายในวันเดียวค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับปริมาณเสื้อผ้าและปริมาณความจุของเครื่องซักผ้าของเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีเครื่องซักผ้าอัตโนมัติที่สามารถปรับเป็นโหมด Eco ได้ เพื่อนๆต้องรีบปรับนะคะ เพราะว่าโหมดนี้เนี่ยจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยประหยัดทั้งน้ำและประหยัดทั้งไฟค่ะ
เช็ดคราบอาหารก่อนล้างจานนะครับ วิธีนี้นะครับทำให้เราสามารถล้างจานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเราไม่ควรใช้สไลด์นะครับ มากเกินความจำเป็นนะครับ เราจะต้องใช้น้ำหลายๆน้ำนะครับในการล้างจานนะครับ วิธีที่ประหยัดได้ง่ายที่สุดก็คือเราควรเช็ดคราบก่อนล้างจานนะครับ
ติดตั้งก๊อกน้ำแบบประหยัดน้ำนะคะ ซึ่งก๊อกน้ำตัวนี้เนี่ยจะช่วยลดปริมาณการไหลของน้ำให้ช้าและน้อยลงค่ะ ซึ่งก็ยังสามารถทำความสะอาดได้ปกติเลยค่ะ
อาบน้ำรวดเร็วนะครับ เป็นวิธีที่เราสามารถทำตามได้ง่ายๆนะครับ ระหว่างที่เราแปรงฟันหรือว่าสระผมนะครับ เราไม่ควรเปิดน้ำแช่ทิ้งไว้นะครับ เราจะเปิดน้ำก็ต่อเมื่อเราชำระล้างร่างกายเท่านั้นนะครับ วิธีนี้สามารถช่วยประหยัดน้ำได้มากกว่าที่คุณคิดนะครับ
เรื่องในวันนี้นะคะก็เป็นเพียงเทคนิคนะคะ การประหยัดน้ำง่ายๆที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำตามกันได้ง่ายๆเลย แต่ถ้าใครมีทริคดีๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยสามารถนำไปทำตามกันได้ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราซูโม่ทริคขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ